ที่ร้านคุณแตงโมเซเวอร์สาขาสาม
ปัดคนเบิ่ง
คนเยอะมากเลยอ่ะ
คนไทยครับใส่บาตร
แต่ที่เดี๋ยวพาไปดีกว่า
ในช่วงของการถวายพระป่านะครับในวันนี้นะครับโดย นะครับพระสงฆ์ก็อัดความลงมาให้พรนะครับเป็นเสร็จพิธีกับที่ก็เป็นลำดับพิธีการนะครับ
พี่อุ้ยก็มา
ในการทำบุญในภาคเช้านี้นะครับ
พ่อคนเยอะไหม
เริ่มตั้งแต่การทำบุญตักบาตร
ก็มาใส่
อลังการงานสร้างมาก
นะครับการ รับฟังการเจริญพระพุทธมนต์นะครับ
ยังไงคะเช้านี้
แล้วก็ร่วมกันถวายพระทหารเช้า
เช้านี้เช้านี้ตื่นมาก
แล้วก็ร่วมกันถวายพระป่าสามัคคี
ยังไงคะวันนี้ผู้ใหญ่บ้านมาร่วมงาน
เช้านี้ตื่นแห้งสดใสแห้งปั๊ด
นะครับ ล้วนแต่เป็นบุญเป็นกุศลนะครับโดยตลอดนะครับ
ยิ่งไงไปเห็นตรงนี้เตะ
เอากับบารมีเนาะขันบ่มีบารมีกับอะไรเด้ออ้าว
โอแม่ฉันนึกว่าจะเนี่ยหลานตอนแรกพอพอเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บปั๊ด งานประจำปีมาจังหวัดบริสุทธิ์ดอกพี่ไงเนี่ย
ครับหลายคนหลายท่านนะครับ
เบอร์บางมากวันนี้
ซึ่งคงได้ฟัง
พ่อเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลย
จาก
มาตาบ้านเนี่ยนอนหลับ
YouTube นะครับที่
นอนตะเว้นนี่ตั้งใจมาอย่างดีพี่น้องเปล่านอนตะเว้นคือ
พระเดชคุณหลวงพ่ออินทวาสันติโตท่านได้กล่าวไว้เป็นประจำนะครับว่า
ป่ะใส่บาตรกัน
เจดีย์พิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับมีความสำคัญอย่างไร
มาคนหลายแห้งพี่น้อง เรียวเรียววันนี้
นะครับผมก็ขออนุญาตได้นำมาเรียนเพิ่มเติมนะครับ
เรียวๆเช้านี้
ในในช่วงของการนะครับว่า
วันนี้เป็นวันที่ตื่นเช้าที่สุด
พิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริภูริทัตโตนั้น
ตื่นเช้าอีหลีพี่น้อง เป็นหกโมงเช้า
เอชี่
เป็นการรวบรวมปฏิปทาในพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับนับตั้งแต่หลวงปู่เสา หลวงปู่มั่นนะครับและก็ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
เรื่องแล้วยังไงเนี่ย เห็นเห็นแบบแซ่บเนาะ
อย่างเช่นหลวงปู่ชอบอนา
อ๋ออันนี้ของใส่
เก่าดู
โต
บาตร
อันนี้ของใส่
ท่านอาจารย์
มันใหญ่
บาตร
ของเซบาทนะครับ
รังสี หลวงปู่แหวน
ของจังหันในวันนี้
นะครับ
ของจังหันในวันนี้
หลวงปู่ขาวอนาลโยหลวงปู่ชอบสารสโม
มีอะไรบ้าง
นะครับหลวงปู่ขาว
นมเปรี้ยวแซนด์วิช
นมเปรี้ยวแซนด์วิช
อนาลโย
เอา
ต่างๆ
นะครับ
อ่าต่าง
หลวงปู่จามหลวงตาพระมหาบัวยานสัมปันโนลักษณะอย่างนี้นะครับ
มาถ่ายรูปเซตนี้เร็วๆแม่เซตดาวมา พี่นัทบิ๊กมาเริ่ม
ประมาณเกือบ
สวัสดี
มาเข้ากัน
ยี่สิบรูปนะครับที่ได้รวบรวมปฏิปทามาไว้ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ
ครับ เอากล้องไปเลยเข้าไทย
ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับลูกหลานเยาวชนของเรานะครับในโอกาสต่อไปนะครับ ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับได้กล่าวไว้นะครับว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นสมบัติของประเทศ
เตรียมเอง
เอาของพี่อุ้ยได้บ่
ชาติเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาสืบต่อไปนะครับไม่ได้เป็น
ๆเอาก็เอาเอากล้องวิดีโอพ่อ
พี่มินไปเอาขนมออกมาให้ใส่บาตรไหมขนมอยู่หลังร้านอีกนะ
สมบัติของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะครับแม้ว่าหลวงพ่อจะเป็นผู้นำในการก่อสร้างก็ตามนะครับเราก็ถือว่าทุกคนได้มีส่วนร่วมแม้เราจะถวายร่วมทำบุญเพียงหนึ่งบาทสองบาทก็ถือว่าเราได้มีส่วนร่วมในการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์เช่นเดียวกันนะครับก็ขออนุญาตได้เรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับเป็นโอกาสดีนะครับที่เราจะได้ร่วมกันวันนี้เป็นความโชคดีของพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่น
เชียวแบบเงี้ยเฮี้ยงพี่น้องเบ้อ
นะครับที่ได้ร่วมกันทำบุญทอดพระป่าเป็นการสืบสาน
มีใครบ้างพี่อุ้ย
พี่ต้องพอแล้วเอาให้เพื่อนใส่เลย
พระพุทธศาสนาให้มีความเจริญมั่นคงสืบไปนะครับ
พอแล้ว
ครับเมื่อวันที่สอง ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นบุญของพี่น้องชาวจังหวัดหนองคายนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อร่วมสร้าง พิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับวันที่หกตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็เป็นบุญของพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่นำโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านรองพันเทพสารโกศลนะครับได้พระภาวนาวชิราภรณ์นะครับด็อกเตอร์นะครับหรือหลวงพ่ออินทวายสันติสุโขนะครับ ที่กระผมได้กล่าวทักท้ายไปนะครับพระเดชคุณท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาวชิราภรณ์หรือหลวงพ่ออินทวายสันติสุโขนะครับ พระเดชคุณหลวงพ่อได้มีเมตตาต่อพี่น้องประชาชนนะครับ ไม่โดยประมาณนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับ
พอรองเท้าบิ๊ก
พระเดชคุณหลวงพ่อเป็นประธานอุปถัมภ์มูลนิธิหออภิบาลสงฆ์นะครับโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นของเรานะครับ
นี่คุณแฟนคลับนะคะหนึ่งสอง
ครับนอกจากนั้นนะครับพระเดชคุณหลวงพ่อใน
คุณพี่เดี๋ยวอีกครับหนึ่งสองสาม
ใน
ขอบคุณมากครับ
สองสามปีที่ผ่านมานะครับพระเดชคุณหลวงพ่อได้เมตตาต่อ
อันนี้หลวงพ่อได้หมด
แอดไปดีแล้ว
ขออนุโมทนาบุญนะครับครอบครัวจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับนางดารุณี
อันเดี๋ยวก่อนส่งให้ ได้นี่เดี๋ยวก่อนส่งให้ อ่ะพร้อมนะคะหนึ่งสอง
ภูสุสิริวัฒนะนะครับได้